สวัสดีครับ วันนี้ผมมีพระสมเด็จ พิมพ์ปกโพครับ หลวงพ่อแพวัดพิกุลทองครับ จังหวัดสิงห์บุรีครับ ก็เป็นสมเด็จปกโพ เนื้อลายนะครับ มีมาทั้งหมดวันนี้6องค์ครับ ก็ ผมจะมาเทียบ พระให้ดูครับ แล้วก็ สอนดูขอบตัดครับ เพื่อนๆก็ สามารถเก็บไว้ศึกษาครับ แล้วก็ เก็บไว้เปรียบเทียบกับ องค์อื่นได้ครับ นี่ก็เป็นพระ ปกโพครับ ใบโพก็เด้งๆเนี่ยครับ มีก้านโพครับ เห็นชัด ด้านหลังก็ ล่องยันต้องลึกครับ เอาองค์นี้มาเทียบแล้วนะครับ ลึกเหมือนกันครับ ใบหน้าหลวงพ่อครับ ล่องตาครับ ปาก หูครับ มีมิติครับ สังคติ คมๆครับนี่ครับ ดูครับ ดูสังกติตรงนี้ครับ องค์นี้ก็มีเหมือนกันนะครับ 2ขีดเห็นไหมครับ นี่ครับ มีขีดตรงนี้นะครับ ไปหน้าหลวงพ่อครับ เห็น คิ้วเห็นตานะครับ ปากนะครับ มิติพระครับ ก็ มาดู ขอบเทียบขอบให้ดูกันเลยดีกว่า ก็ เพื่อนๆก็สามารถแคปไว้ดูได้ครับ ขอบ ด้านข้าง ขวาขององค์พระนะครับ นะครับ มีรอยตัดนะครับ มาดูอีกข้างหนึ่งเลย ฟึบ ผมพลิกให้ดูแบบนี้ นี่ครับ เห็นไหมครับ จะมีรอยตัด ดูตรงองค์นี้ครับ องค์ ที่3นะครับ องค์ที่3นี้จะเห็นชัดครับ แล้วก็มาดูด้านบนขององค์พระนะครับ ฟืบ นี่ครับ เป็นจุดๆแบบนี้ ผมเรียกเป็นเดือยครับ ก็ เพื่อนๆพี่ๆท่านใดเรียกแบบไหนก็ ลองคอมเมนต์มาบอกได้นะครับ แต่ส่วนตัวผมเรียก มีรอยเดือยแบบนี้นะครับ ด้านบนนะครับ แล้วก็ด้านล่างนะครับ ฟึบ นี่ครับ เดือย ด้านล่างก็มีครับ เห็นไหมครับ อันนี้ชัดดี เดี๋ยวให้เท่าๆกันหน่อย ฟึบ มีองค์แรกเลยครับ เห็นตะกรุดโผล่เลยครับ ก็ แบบนี้ก็ปี14นะครับ ผมจะบอกเทคนิคอีกนิดนึงครับ มันจะมีรอยตะกรุดตรงนี้ครับ หมายถึงของไม่แท้นะครับ นี่แนวตะกรุดมันอยู่2จุดตรงนี้ครับ นี่ครับ จะขึ้นประมาณช่วงนี้ครับ มันจะโผล่ออกมาก็อย่าไปจับนะครับ แบบนั้น เนื้อใกล้เคียงครับ แล้วก็นี่แนวตะกรุดต้องอยู่แบบนี้ครับ เนี่ยตรงนี้ โผล่ขึ้นมาเลยครับ ตะกรุดทองคำนะครับ เนี่ยอย่างที่ผมบอกครับ มันจะมีรอยเสียบตะกรุดอยู่ตรงนี้ครับ1จุด2จุดตรงนี้ถ้ามีตะกรุดโผล่ก็ ตีเป็น ปีหลังๆครับ ไม่ใช่ปี14ครับ บางท่านยังอาจจะสับสนครับ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆมีแบบนี้ก็ยินดีรับเช่านะครับ เป็นพระหลักของหลวงพ่อแพวัดพิกุลทองครับปกโพปี2514ครับ ก็มีย้อนยุคนะครับ เนื้อใกล้เคียงกันครับ บางท่านยังอาจสับสนครับ ก็ลองคลิปนี้ก็ลองเอาไปพิจารณาดูครับ พี่เพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปวิดีโอในครั้งต่อๆไปครับ ครับวันนี้ผมต้องสิงห์บุรี46 Amulet นะครับ ก็ขอ ลาไปก่อนแล้วกันนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ